เฮ้ยยกไหม เคยไหมครับ เพื่อนๆวัยทำงานทั้งหลาย ที่อยู่ดีๆ ก็มีกลิ่นบางอย่าง หรือภาพบางภาพแวบเข้ามาในหัว แล้วมันทำให้เรานึกถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาได้แบบชัดเจน แจ่มแจ๋ว ชนิดที่ว่าภาพ เสียง กลิ่น สีมาครบ วันนี้ช่อง Memory Class ของเราจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไป สู่ห้วงความทรงจำวัยใส วัยที่ยังไม่รู้จักคำว่าค่าไฟแพง ผ่อนบ้าน อือยอดบัตรเครดิต วัยที่ความสุขมันคือเรื่องง่ายๆ แค่ได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ได้กินขนมหน้าโรงเรียน หรือได้นั่งเม้าท์มอยกันหลังห้องเรียน และที่สำคัญ วันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานที่เล่าขานกันมานานนม ตำนานของเค้กวันเกิดในยุค เก้าสิบ ครับ เชื่อผมไหมครับว่าแค่เค้กก้อนเดียว มันสามารถสร้างเรื่องราวสุดปั่น สุดฮาสุดวุ่นวาย และที่สำคัญ สุดกิน ใจได้มากกว่าที่คุณคิด ใครจะไปรู้ว่าไอ้เค้กครีมหนา สีสันฉูดฉาด ที่เราเคยเป่าเทียนวันเกิดสมัยนั้น มันจะฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของเรา มาจนถึงทุกวันนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะเกิดปีไหน โตมากับอะไร ไม่ว่าคุณจะทันยุค เก้าสิบ หรือไม่ แต่เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงวัยใส ความบ้าบิ่น ความไร้เดียงสาและความตาย รงจำที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจของเราทุกคน แน่นอน พร้อมหรือยังครับ เพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้ว Memory Class ขอเปิดประตูมิติแห่งความทรงจำแล้ว ตามผมมาเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในห้องเรียนเล็กๆ ที่มีพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆ ในช่วงบ่ายคล้อยของวันศุกร์ปลายเทอม วันนั้นเป็นวันเกิดของไอ้ต้นครับ ไอ้ต้นนี้มันเป็นเด็กเรียนเก่งหน้าตาดี บ้านรวย แถมยังเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนในห้อง วันนั้นทั้งห้องก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้มัน หลังเลิกเรียน คุณครูประจำชั้น ครูสมศรีซึ่งเป็นครูที่เคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัย แต่ก็แฝงไปด้วยความใจดี ได้อนุญาต